อโยมพอง นะคืนและเศร้าให้ใจตั้งว่าต่อธรรมะอีกอันหนึ่งเพิ่นก็ยังได้ว่าประมาณหมู่เฮาเจ้าคอยอายุล่วงล้ำกายการทำมาหากินบ่เป็นตาสาเพิ่นก็ยังได้ว่าอย่าไปเมาน้ำฮ้อนไฟสุมขอนอยู่กลางไห้ เด้อแม่เด้อนะฮอดยามกินกินบ่ได้คนในพันข้าราชการหมอทหารตำรวจฮอดเจ้าฟ้าเจ้าคุณ มหากษัตริย์คุณเฮาท่านผู้แสดงเวทีก็คือแม่ธรณีเฮาเหยียบย่ำสูงต่ำบางบ่ผิดกันดอกเด้อโยมนะหาลังเทือจนว่าวิ่นแข้งแข้งถือคนแซงเป็นบทโกงมาถือคนหลงบทรักมักไหลจนข้างโบถือคนโฮเป็นบทสัวประนามยามเขาเอิ้นดา พุนตี บทโศกาโศกันน้ำตานั้นได้ลังลิ้นจากบทดันบทดินหรือบทหยักบทม่านบทหวานบทขมเพื่อนหึมเฮาขืนกรรมมาจากบทคำหรือบทป้าจอม
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นผู้บวชในพระธรรมวินัย ผู้ถึงพระรัตนตรัย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ